สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทางช่อง เดอะค๊อป เต๋าเล่าหงส์ทุกท่านนะครับ ก็ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็จะกลับมาเตะอีกแล้วครับสำหรับทุกท่านวันนี้ก็ถือว่าเรามาพูดคุยกันในส่วนของเรื่องของ หลังพักเบรกทีมชาติหงส์แดงลิเวอร์พูลเราจะกลับมาเล่นพรีเมียร์ลีก นัดสำคัญ จะพบกับ น็อตติงแฮม ฟอเรสต์ ครับวันนี้ก็ในช่องของเต๋าเล่าหงส์ก็อยากจะมาคุยกับ เพื่อนๆนะครับว่าสำหรับปีนี้เราจะเป็นยังไงนะครับก็ มาพรีวิวกันหน่อยในสำหรับลิเวอร์พูลว่า แบบนี้จะได้รับชัยชนะไหมหรือยังไงนะครับก็ในส่วนของนัดนี้นะครับเราจะเล่นกันวันเสาร์นะครับวันเสาร์ วันเสาร์ที่สิบสี่นะครับ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเวลาในประเทศไทยก็สามทุ่มนะครับเล่นที่แอนฟิลด์เปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของ น็อตติงแฮม ฟอเรสต์ ครับ สำหรับลิเวอร์พูลกับ น็อตติงแฮม ฟอเรสต์ นี่ครับตอนนี้ลิเวอร์พูลอยู่ที่อยู่ที่สองนะครับตามแมนซิตี้นะครับ เราตามลูกได้เสียนะเราชนะมีชนะสามแมตช์ด้วยกันมีเก้าแต้มนะครับ คงไม่ต้องอธิบายเราชนะ นัดแรกอิปสวิชแบดฟอร์ดแล้วก็ ออกไปยำ <laughs> แมนยูครับ สามศูนย์ นะครับแล้วก็อีก ในส่วนของ ฟอเรสต์ฟอเรสต์ก็ยังไม่แพ้นะฟอเรสต์ไม่ธรรมดานะยังไม่แพ้ฟอเรสต์นี่ก็คือ อ่าเล่นในบ้านเสมอนัดแรกบอลหมัดแล้วก็ออกไปเยือนก็ชนะเซาแฮมป์ตันนะชนะนักบุญแล้วก็กลับเล่นในบ้านก็เสมอวูฟนะครับอ่าก็ยังไม่แพ้เขาอยู่ที่เก้ามีห้าคะแนนนะครับ ส่วนถามว่าคู่นี้สถิติที่พบกันมาเนี่ยเป็นยังไง ถ้าไล่ไปห้านัดย้อนหลังในพรีเมียร์ลีกนะครับก็จะย้อนขึ้นไปถึงประมาณสัก ปีสองพันยี่สิบสองนะครับก็มีห้าแมตช์ลิเวอร์พูลชนะไปซะสี่ มีฟอเรสต์ชนะด้วยนะฟอเรสต์ชนะถ้าจำไม่ผิดก็คือปีสองพันยี่สิบสองชนะ ที่บ้านตัวเองชนะลิเวอร์พูล หนึ่งศูนย์ นะครับวันนั้นก็ไม่ธรรมดาฟอเรสต์นะครับ ในส่วนของสภาพทีม สภาพทีมตอนนี้ ถามว่าลิเวอร์พูลสภาพทีมก็ค่อนข้างดีนะ แต่ก็มีข่าวร้ายนิดนึงนะครับเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาก็คือ ฮาวิเอเลียตเจ็บเจ็บนะครับเจ็บเขาบอกว่า กระดูกเท้าแตกนะครับคงจะพักประมาณสองเดือนนี้เป็นข่าวไม่ดีนะครับแต่ส่วนอื่นก็เหลือครบเหลือหมดเลยนะครับเหลือหมดเลยแล้วก็ได้ข่าวดีว่า เคอร์ติสโจนกลับมาซ้อมได้แล้วเคียซ่าก็พร้อมลงสนามนะครับ ในส่วนของฟอเรสต์นะครับถ้าจำไม่ผิดก็จะมี วิลลี่โบลี่นะครับที่บาดเจ็บแล้วก็ ดานิโลก็ยังเจ็บลงไม่ได้นะครับ แต่ว่าซานโตสก็ยังมีโอ้นักเตะดีๆหลายตัวนะครับ ก็พร้อมให้เล่นนะครับพร้อมลงเล่นไม่ว่าจะเป็นซองการเร่พวกนี้นะครับพวกแอนเดอร์สันอย่างนี้ก็ยังอยู่ครบนะครับ ส่วนมาดูว่ารอบนี้ แต่ละทีมจะเล่นยังไงระบบทีมจะเป็นยังไงระบบทีมลิเวอร์พูลก็น่าจะมาเหมือนเดิมนะครับมาเหมือนเดิมก็คือระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็คืออเล็กซอนเป็นผู้รักษาประตูนะครับแผงหลังก็จะเหมือนเดิมนะครับมีฟันไดมีโกนาเต้ขวามี โรบินขวามีเทรนต์ซ้ายมีโรบินสันนะครับคู่กลางอันนี้คู่กลางนี่สำคัญ น่าจะผมยังคิดว่าน่าจะใช้คู่เดิมนะกราเฟนแบกคู่กับ ในส่วนของแม็กลิสเตอร์ซึ่งซึ่ง ไปเล่นทีมชาติเขาบอกว่ามีอาการไม่ค่อยดีแต่ว่าเบื้องต้นผมยังเชื่อว่าแม็กลิสเตอร์ก็ยังจะได้ลงถ้าไม่ลงก็อาจจะเป็นคือทิโจนอันนี้อันนี้บอกไว้นะครับส่วนแผงหน้าก็จะมี เนี่ยครับยืนหน้าเป้าเป็นโจต้าแล้วก็ถอยลงมามีโซโบเป็นตัวหมายเลขสิบขับเคลื่อนครับฝั่งขวาก็ โมซาร่าฝั่งซ้ายก็ดีอาร์ตประมาณนี้ครับ ในส่วนของ Forest Forest ก็เล่นระบบคล้ายๆกันครับซานโตใช้ระบบคล้ายๆกันก็จะมีระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง อย่างที่บอกเลยครับหน้าเป้าก็ใช้คริสวูดนะครับเนี่ยหน้าเป้าใช้คริสวูดก็ ตัวแผงบนแผงบนก็จะมี มีแต่ตัวเร็วๆนะครับอันตรายเหมือนกันครับมี ในส่วนของมีอีลังกาถ้าใครจำไม่ได้ก็ นึกถึงแฟนถ้าแฟนแมนยูจำได้อีลังกานะครับแล้วก็จะมีกิฟไว้นะครับแล้วก็มีโอดอยโอดอยนี่อดีตนักเตะเชลซีนะครับโอดอย ส่วนตรงกลางก็จะใช้ซองการเร่นะครับคู่กับเอนเดอร์สันนะครับ ส่วน ข้างหลังนะครับแผงหลังก็จะมีวิลเลียม มี มิลันโควิดนะครับ มูริลโลแล้วก็ไอนาพวกนี้เล่นเล่นด้านหลังนะครับผู้รักษาประตูก็เหมือนเดิมครับมัสเซลนะครับนี่ก็คือ ในส่วนของ Nottingham Forest นะครับ ต้องบอกว่า ถ้าเป็น แมตช์ปกติไม่ใช่หลังทีมชาตินี่ผมคิดว่าลิเวอร์พูลคงจะ สบายกว่านี้นะครับสบายกว่านี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็น ฟุตบอลนัดหลังจากทีมชาติผมมองว่าในรอบนี้จุดแตกหักมีอยู่ สองสาม ส่วนครับก็คือส่วนที่หนึ่งก็คือผมมองว่า นักฟุตบอลที่กลับจากทีมชาติเนี่ยโดยเฉพาะทีมลิเวอร์พูลเนาะ ที่ไปเล่นทีมชาติหลายๆคน หนึ่งจะมีอาการล้าไหมนะครับ ฟันไรจะเป็นยังไงกราเฟนแบกเล่นเต็มตลอดนะครับ แม็กลิสเตอร์ ไปเล่นนัดแรกได้เล่นเต็มแล้วก็นัดที่สองเขาบอกว่ามี มีอาการกล้ามเนื้อตึงมีการบาดเจ็บนิดๆหน่อยๆนะครับได้ลงสามสิบนาทีท้ายอันเนี้ยพวกเนี้ยสำคัญก็คือความล้า จะมีผลนะครับ ส่วนที่สองคือ เมื่อความล้ามีผลข้อสองคือเรื่องของ นักเตะที่จะเล่นทดแทนเชื่อมั่นเหลือเกินว่ารอบนี้สล็อตไม่ให้ใครเล่น ถ้าเป็นไปได้นะสล็อตไม่ให้เล่นครบ เก้าสิบนาทีหรอก เล่นไปสักหกสิบนาทีเจ็ดสิบนาทีก็จะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนนักเตะลงไปเล่นเพื่อเป็นการ ทำให้ร่างกายมันสดอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของ นักเตะที่จะมาเล่นทดแทนกันครับแน่นอนผมมองว่าสล็อตไม่ใช้นักเตะ เล่นยาวถึงเก้าสิบนาทีหรอกถ้าถ้าไม่จำเป็นนะจริงๆก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปเล่นดูที่ว่าคนจะเปลี่ยนลงไปเล่นแทน จะทำได้ใช้ไรแค่ไหนเล่นทดแทนตำแหน่งกันได้ดีแค่ไหนอันนี้เป็นเป็นข้อที่สำคัญ และก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็น ประเด็นที่ลิเวอร์พูลจะต้อง ระวังให้ดีก็คือเรื่องของ ฟอเรสต์นี่มี ที่เด็ดที่ขาดอยู่ที่ กองหน้าตัวใหญ่นะครับคริสวูดเนี่ยตัวใหญ่มากนะครับแล้วมี อีลังกามีโอดอยอย่างเงี้ยซ้ายขวาที่เร็วพูดป้านแล้วก็กระชากเข้ามาโยนเพราะฉะนั้นการดวลลูกกลางอากาศ อันนี้สำคัญมากโคนาเต้กับ ฟันได จะ เก็บกินหมดไหมถ้าเก็บกินหมดได้ก็ไม่มีปัญหานะครับในส่วนอื่นเพราะฉะนั้นผมมองว่า จุดแตกหักก็อยู่สามข้อก็คือเรื่องของความล้าของร่างกายที่ไปเล่นทีมชาติมาส่วนที่สองก็คือในส่วนของตัวที่จะลงมาเล่นแทนทดแทนกันได้ไหม แล้วก็ส่วนที่สามก็คือเรื่องของการดวลลูกกลางอากาศของคริสวูดและก็โคนาเต้ฟันไดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้ทายสกอร์วันนี้ก็ยังอยู่ที่ลิเวอร์พูลเหมือนเดิมครับลิเวอร์พูลชนะสองประตูต่อศูนย์เฮ้ๆครับ มั่นใจแล้วก็เชียร์ไปด้วยกันนะครับก็ท้ายสุดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่อง เดอะค๊อป เต๋าเล่าหงส์นะครับ เราจะมีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ